ทางด้านของบุคคลสำคัญในจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง ก็ได้ไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เนื่องในโอกาสที่ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววันค่ะ ที่บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่ง อาคารศาลากลางจังหวัดตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา โดยมีตัวแทนข้าราชการหน่วยงานต่างๆ ไปลงนามถวายพระพร ถวายความเคารพ พระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวร มีพระพรานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง
นายสิงหราชวงศ์เสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการภาคเอกชนจากหน่วยงานต่างๆมาลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาณบริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดพิจิตรขอทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววันโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรถวายแจกันดอกไม้ในนามพสกนิกรชาวจังหวัดพิจิตรณโต๊ะด้านหน้าพระรูปค่ะ
ด้วยประชาชนจำนวนมากมีความห่วงใยในพระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา จึงอุตสาหะเดินทางจากทั่วสารทิศมาลงนามถวายพระพรณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ด้วยตนเอง ดังนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้แสดงความจงรักภักดีอย่างรวดเร็วและทั่วถึงกรมประชาสัมพันธ์จึงขอเชิญชวนประชาชนลงนามถวายพระพรทางระบบออนไลน์ ได้ที่เว็บไซต์หน่วยงานราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช สแลช สองศูนย์สองสอง สแลช หนึ่งสอง สแลช หนึ่งหก สแลช ลงนามถวายพระพรออนไลน์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป